สวัสดีครับ เก้าร้อยสี่สิบสอง วันการต่อสู้ของยูเครน แอดมินพยายามติดตามสถานการณ์ในภูมิภาคคุส ไม่มีความชัดเจนจากทางยูเครนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีความคืบหน้าในตอนนี้ ส่วนข่าวจากรัสเซียก็บอกว่ายูเครนกำลังจะพ่ายแพ้ เอาตรงๆก็ระบุชัดเจนไม่ได้ รอติดตามคงมีความชัดเจนในไม่ช้า เมื่อวานแอดมินพูดถึงเรื่องรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนบอกว่า mirage gripen และก็ typhoon จะบินในยูเครนในไม่ช้ากำลังอยู่ระหว่างการพูดคุยเจรจา mirage กับ gripen ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเครื่องบินค่อนข้างเก่าแล้ว แต่ว่า Eurofighter Typhoon มันเป็นตัวท็อปของยุโรปใหม่ๆ ราคาแพง มันจะเป็นไปได้ไหมกับยูเครน แล้วประเทศไหนจะส่ง Typhoon ให้ อธิบายว่า Eurofighter Typhoon เป็นการร่วมทุนของ สี่ ประเทศ อังกฤษ เยอรมัน อิตาลี สเปน อิตาลีกับสเปนตัดออกได้เลย ไม่มาทุ่มทุนขนาดนั้น อังกฤษมีสัญญาคุ้มครองยูเครนอยู่ ส่วนเยอรมันตามพฤตินัยแล้ว ถูกให้เป็นคนรับผิดชอบ ในการที่รัสเซียบุกยูเครนในครั้งนี้ จึงมีแนวโน้มที่จะเป็นเยอรมันมากกว่า Eurofighter Typhoon ของเยอรมัน มีปัญหาเรื่องไม่สามารถแบก บี หกสิบเอ็ด ได้ จริงๆก็ Typhoon ทุกลำ เพราะว่าไม่มีใบอนุญาต นี่คือปัญหานะครับ ส่วนปัญหาใหญ่ของ Typhoon คือ ราคาแพงมาก เพราะว่าต้นทุนวิจัยสูง ค่าแรงสูง ค่าวัสดุแพง ขนาดเยอรมันผู้ร่วมโครงการยังซื้อแทบไม่ไหวนะครับ ส่วนเรื่องราคาเท่าที่แอดมินทำข่าวมา คูเวตซื้อไปลำละ เก้าพัน กว่าล้าน แต่ว่าคูเวตต้องซื้อรวมถึงประเทศแถวนั้น เพราะว่าจะได้การคุ้มครองจากอังกฤษ ถามว่า Typhoon เป็นเครื่องบินที่ดีไหม มันก็ดีกว่า rafale แต่ว่าความเร็วไม่มากนัก เป็นเครื่องบินขนาดกลาง เครื่องยนต์ไม่แรงมาก แม้ใช้สองเครื่องยนต์ก็ตาม ก็เลยต้องออกแบบปีกเป็นแบบเดลต้าหรือว่าสามเหลี่ยม มีปีกขนาดเล็กเพื่อเพิ่มแรงยก แล้วก็ช่วยในการเปลี่ยนทิศทาง ปีกเล็กเรียกว่าคานาดนะครับ ถ้าเราสังเกตเครื่องบินที่มีปัญหาเรื่องแรงของเครื่องยนต์ ก็จะใช้คานาดเข้ามาช่วย ข้อดีคือเพิ่มแรงยก แต่ว่าข้อเสียคือเรดาร์ตรวจเจอง่าย ซับซ้อน และก็มีแรงต้านสูงมาก เครื่องบินที่มีคานาดเช่น ไทฟูน rafale gripen su 30 su 33 su 34 ส่วนสหรัฐเคยทดลองใช้คานาดใน f 15 Eagle มาก่อน แต่ว่าสุดท้ายก็หันไปปรับปรุงเครื่องยนต์แทน ไม่จำเป็นต้องใช้คานาด ใช้แรงของเครื่องยนต์กับแผนหางในการเปลี่ยนทิศทาง แน่นอนว่าแรงเครื่องยนต์ดี ก็มีมีปัญหาเรื่องแรงยก แรงยกหรือว่าลิฟต์เป็นแรงที่ทำให้เครื่องบินลอยในอากาศได้ บินเครื่องเปล่าไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามีการโหลดอาวุธด้วย แรงของเครื่องยนต์ก็สำคัญมากนะครับ ก็แก้ปัญหาด้วยการเพิ่มพื้นที่ปีก เพิ่มแรงยก แต่ว่าจะทำให้เกิดแรงต้าน บินได้ไม่เร็วมากนัก อาการเดียวกัน ทั้ง rafale typhoon gripen รวมถึงเตจาร์ดด้วย ในภารกิจของเนโตจะให้ rafale กับ typhoon เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น ไม่ได้วางไว้เป็นเครื่องบินขับไล่ บางกรณี typhoon ก็ไปสกัดได้ แต่ว่าคู่ต่อสู้ต้องเป็นเครื่องบินลำใหญ่ๆ เช่น su 30 su สิบสี่ ตูยี่สิบสอง ตูเก้าสิบห้า อันนี้ต้องดูฝ่ายตรงข้ามด้วย อย่าเอาไทฟูนไปสกัด su 35 ไม่ได้ เพราะว่ามันเสียเปรียบ คนมีสติจะไม่ทำกัน อันนี้ถ้าเทียบกับ su 30 rafale กับไทฟูนนี่ตัวเล็กมาก การที่ยูเครนมีข่าวกับไทฟูนแน่นอนว่าเอามาโจมตีภาคพื้น ตรงๆคือเอามาแบก Storm Shadow เพราะว่าไม่มีใครแบกได้ su ยี่สิบสี่ ก็ไม่เต็มที่เหลือแค่ลำเดียว ไทฟูนเหมาะสมสุด เอา Storm Shadow มาให้แล้ว ก็ต้องส่งเครื่องบินมาให้ด้วย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมยูเครนมีข่าวกับไทฟูน อังกฤษเยอรมันมีไทฟูนรุ่นเก่าอยู่ อาจต้องตัดใจส่งให้ ต่อให้ราคาสูงแค่ไหนก็ตามนะครับ ยูเครนไม่ได้สนใจ เพราะว่าไม่ได้ซื้อ ไม่มีบิลมาเก็บย้อนหลังแน่นอนอยู่แล้ว